นอนเล่นแล้วนอนเล่นแล้วแต่นอนเล่นแล้วทำไมไม่ไปหนุนเหรอเอา แม่แม่นอนลงแล้วค่ะอ้าวเป็นอะไรลูกนางอาบน้ำเสร็จมาจ้านี่ เป่าไปเลยจัดนี่โอ้พ่อจ๋าโดนเต็มๆค่ะงานนี้ เก่งลูกเก่งเก่งมากเลยค่ะถ้าจะให้ดีต้องโดนแรงๆนะลูก <laughs> ดูท่าค่ะแม่แม่กบน้อยเนาะน้ำหนัก20 กิโลนะคะกบน้อยของเราค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้อ้วนมาแบบตีลังกาเลยค่ะแม่แม่ FC ดูค่ะ <laughs> สนุกมากนะคะ1 2 3 ตึ้งโอ้โห มวนกรุบเลยเนาะลูกเนาะโอ้โห เสาถูไม่ถูค่ะแม่แม่ต้องถูโคลนเท่านั้นนะคะ ก็สนุกสุดเหวี่ยงตามภาษาเด็กค่ะแม่แม่เนาะค่ะ วันนี้อาบน้ำค่ำหน่อยค่ะแม่แม่6 โมงเย็นแล้วนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ เพราะว่าเพิ่งพาพ่อแสนสุขไปออกเดินแวบนึงนะคะหน้าบ้านแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นคิวของอ้วนนะคะยังเดินด้วยกันไม่ได้นะคะแม่แม่พ่อแสนสุขยัง ไม่ค่อย เปิดใจรับเราเท่าไหร่หลังจากที่หายจากอาการตกมันรอบนี้นะคะแต่ก็ฟังอยู่แต่ตาก็ยัง ขึงขังอยู่นะคะแม่แม่ นี่ค่ะ พ่อแสนสุขอาบน้ำแล้วนะคะตัวดำเมี่ยมสวยแบบนี้เลยค่ะตอนนี้กำลังกินต้นสับปะรดอยู่ค่ะแม่แม่ FC ตัดภาพมาที่ <laughs> ตัดภาพมาที่นะคะ เดี๋ยวให้เขาถูเนื้อถูตัวก่อนค่ะบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะแม่แม่น้องนิกถ่ายคลิปวิดีโอวันที่31พฤษภาคม2567ค่ะ พรุ่งนี้ก็วันรวยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่แม่ <laughs> ท่านใดมีโชคมีลาภก็บอกกันหน่อยนะคะ ให้อ้วนถูเนื้อถูตัวก่อนค่ะ อุ้ยไม่มีใครมาตัดหญ้าไปให้วัวบ่นี่แต่อ้วน สวยมากเลย เดี๋ยวบอกหลานให้มาตัดค่ะแม่แม่เนี่ยค่ะตรงโรงช้างเด็กๆเขาไม่กินนะคะแม่แม่หญ้าที่เกิดใกล้ๆโรงช้างเนี่ยเพราะว่าจะรู้สึกว่าเหม็นกลิ่นอึดๆเขานะคะแต่ถ้าวัวควายนี่ก็คือกินปกติเลยค่ะ เดี๋ยวบอกหลานตาอ้วนให้มา ตัดไปเนาะค่ะแม่แม่มันเป็นหน้าฝนช่วงนี้ฝนลงหลายรอบก็หญ้าขึ้นสวยค่ะแม่แม่ FC หญ้าขึ้นสวยดีกว่าเราปล่อยไว้ให้รกๆเนาะค่ะแม่แม่อย่างน้อยๆได้ให้น้องวัวเขาไว้กินด้วยนะคะ ถูเลยจ้าคนน้อย โอ้น่ะลื่นลื่น <laughs> แม่แม่มองทันไหมคะเด็กอ้วนเขาลื่น <laughs> ข้างหลังนะคะลื่นข้างหลัง <laughs> สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยค่ะ พอดีเมื่อกี้ตอนพ่อแสนสุขอาบน้ำน้องนิกมัวแต่ เตรียมผลไม้นะคะจะไลฟ์สดเนาะค่ะแม่แม่ ทีนี้เตรียมเสร็จก็ ลูกนางอาบพอดีก็เลยได้มาถ่ายลูกนางให้ดูนะคะต้นกล้วยยายเด้ออ้วนต้นกล้วยยายเด้อ ต้นกล้วยยายเด้อ
ลมไม่เดียวนะ
<laughs> เดี๋ยวยายจัดการนะเดี๋ยวยายจัดการนะ ก็คือจอบร้อยตลอดนะคะ แม่แม่แอบมองต้นกล้วยยายอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่า ก็ คุณยายเขาก็ใจดีนะคะ แม่แม่น่ารักนะคะอ้วนจะถอนแต่ว่าเราก็แบบว่าไม่อยากให้เขาถอน เพราะว่าไม่ใช่ของของเราเนาะค่ะ แม่แม่ยายเขาก็เก็บไว้ห่อหมก ไว้แบบทำอย่างอื่นนะคะ แม่แม่เนาะที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ กับใบตองเนาะค่ะเนาะ เป็นแต่ว่ายายบอกว่าน้องนิกตัดได้เลย อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวตัดนะคะ แม่แม่แต่ว่าตอนนี้คุณยายก็ยัง ใช้งานอยู่นะคะ เราก็เลย ไว้ก่อนนะคะ แม่แม่
ปะปะสิ เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้ไม้มาอะไรมาจากไหนนั้น
ใช่ใช่
เชือกอะไร <laughs> โอ้ยเด็กน้อย เดี๋ยวจะให้หลานพรุ่งนี้จะให้หลานมาตัดตรงนี้ไปหมดเลยค่ะ แม่แม่บ้านเราจะได้โล่งๆด้วยนะคะ นะไปเตะหญ้าแล้วตาอ้วน <laughs> ไปเตะหญ้าแล้วน้องนาง ไปเตะหญ้าทำไมลูก มาทั้งพี่มาทั้งพี่ลูกมา ไหนแอบดูเด็กน้อยคนนี้สิคะอ้าวกินด้วยเหรอ แล้วเวลาพ่อตัดไปให้ทำไมไม่กินนะเล่นเฉยๆดูค่ะแม่แม่ไม่กิน อันนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะปกติเขาไม่กินนะทำไมรอบนี้มากินนั่นเลยตีเสาค่ะ จะชนเสายังไงลูก น้องนางตัวเล็กกว่าเสาอีก พอได้อาบน้ำแบบนี้แล้วสวยมากเลยนะคะ แม่แม่นับวันยิ่งโตขึ้นนี่อ้วนเขาเริ่มยิ่งแต่ตกกระค่ะแม่แม่ FC ออกขาวๆนะคะ แต่สวยนะคะน้องนิกชอบผิวเขาแบบนี้ผิวตกกระผิวขาวๆแบบนี้ค่ะ ไม่อยากให้เขาดำมาก ถ้าช้างผิวดำมาก มันก็จะสวยเหมือนคนผิวดำเนียนๆเนาะค่ะ แต่นี่น้องนางเขามีกรรมพันธุ์ที่แบบตกกระตามพ่อเขานะคะ พ่อเขาก็ตกกระออกเยอะแบบนี้ พ่อน้องนางจะตกกระขาว แบบตรงหน้าตรงคอเนาะแต่อ้วนในรูปอะค่ะ ตรงตัวเนี่ยขาวเลยน้องนางได้พ่อนะคะ แม่แม่เดี๋ยวถ้าเขาโตกว่านี้ เดี๋ยวถ้าใกล้เคียงพ่อเดี๋ยวน้องนิกจะถ่ายให้แบบเอารูปมาคู่กันให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นกรรมพันธุ์นะคะ แม่แม่ FC เหมือนคนเราเลยค่ะ บางคนผิวขาว บางคนผิวสีแทนเนาะค่ะ แม่แม่บางคนก็กรรมพันธุ์ผมหยิกผมฟู ผมตรงอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ช้างก็มีกรรมพันธุ์เหมือนกันนะคะ แม่แม่ แต่แม่โดสีเนี่ยจะไม่ค่อยตกกระเท่าไหร่นะคะแต่ลูกนางเนี่ยจะได้พ่อของเขานะคะ จะได้พ่อของเขา น้องนิกก็ยังไม่เคยเห็นพ่อของลูกนางตัวจริงนะคะ แม่แม่เห็นแต่ในรูปนะคะ เพราะว่าพ่อของลูกนางเนี่ยอยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับ ลูกนางตอนที่เราไปรับลูกนางมาเนาะค่ะ แม่แม่
เฮ้ยโยงก็ดู เฮ้ยลืมเฮ้ย
<laughs> นะคะ เผื่อแม่แม่สงสัยว่าเอ๊ะน้องนิกทำไม เห็นพ่อเขาหรือเปล่ายังไม่เคยเห็นนะคะ เหมือนแบบว่าเจ้าของเก่าเขาพาแม่โดสีไปผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเขาก็ พาแบบ แม่โดสีกลับมาเลย แล้วก็ไม่ได้เจอกันกับทางผู้บ่าวอีกเลยนะคะ น่าจะอย่างนั้น ไม่รู้ว่าทางภาคเหนือเขา ผสมพันธุ์น้องช้างทับ แล้วมีค่าใช้จ่ายมีอะไรเหมือนทางเราไหมอันนี้น้องนิกไม่รู้นะคะ แม่แม่ น่าจะเหมือนกันแหละเนาะตาอ้วน น่าจะเหมือนกันนะคะ ในอนาคตอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าลูกนางเขาโตเป็นสาวก็เดี๋ยว ได้ มีแฟนละค่ะแม่แม่ <laughs> แต่ก็รอดูนะคะ วันไหนที่เขาพร้อมก็วันนั้นแหละค่ะ เพราะว่าน้องนิจาให้ลูกนางเขาผสมพันธุ์แบบธรรมชาติแบบแม่โรสีนะคะ จะไม่ให้ ควานบังคับนะคะ แม่แม่ถ้าเขาพร้อมก็ให้เขามีแฟนถ้าเขายังไม่พร้อมก็ไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ จะไม่ได้บังคับว่าเออหนูต้องมีหนูต้องทำหนูต้องนู่นนี่นั่นยังไม่เอาแบบนั้นนะคะ แม่แม่ แต่ถามว่าบังคับได้ไหมให้ควานทั้งสองคนเนี่ยจับอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แม่แม่ได้ให้ควานขึ้นขี่ช้างตัวผู้ เราก็จับของเราอย่างเงี้ยอันนี้ได้นะคะ แต่ว่าน้องนี่คิดว่า เขาคือธรรมชาติเนาะค่ะแม่แม่ก็อยากให้เขามาแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะให้เขาเลือกผู้บ่าวเองเลยค่ะ เขาไปทางไหนเขาชอบใคร เขาวิ่งวิ่งใส่ใครก็ให้เขาเลือกของเขาเองนะคะ แต่ถ้าว่าเขายังเลือกไม่ได้ถ้าเราเห็นเหมาะเจาะถ้าลูกนางมีความกล้าอยากจะมีแฟนพอดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในอนาคตเนาะค่ะ แม่แม่ อีกนานนะคะ แม่แม่ <laughs> ไม่ใช่ว่าปีนี้ปีหน้าอีกหลายปีนะคะ นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ฉีดขาด้วย เออ ไหนล่ะ สายพับตะอ้วนสายพับ สายพับจ้า ต้นสับปะรดเนี่ยไม่ค่อยมีลูกเลยค่ะแม่แม่เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเนี่ยลูกมาเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย มีลูกติดมาเลยค่ะ แม่แม่ ป้าอา นอนเล่นแล้วนอนเล่นแล้วแต่ นอนเล่นแล้วทำไมไม่ไปหนุนเหรอเอา แม่แม่นอนลงแล้วค่ะอ้าวเป็นอะไรลูกนางอาบน้ำเสร็จมาตีลังกาเลยดูค่ะ เอา ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่เอายังไงคะทีนี้ ชมว่าผิวสวยได้2 นาที กลับมาเป็นลูกนางคนเดิมอีกแล้วดูค่ะ นี่เขานอนลงเลยนะคะ แม่แม่ จะมืดๆหน่อยอ่ะ นี่ค่ะ เพิ่มแสงให้เลย ทำไมนอนลงแบบนี้ล่ะลูกเอาล้มตึ้งลงแล้วค่ะแม่แม่อาบน้ำเสร็จเดินมาเข่าอ่อนจะนอนอยู่ตรงนี้หนูจะนอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะลูกดูค่ะแม่แม่ FC เอา เอา เอาลูกเอา เต็มที่เลยกองดินของเขานะคะแม่แม่อยากเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มวนกรุ๊ปเลยค่ะวันนี้ อ่าฮะ เปลี่ยนสีโดยอัตโนมือค่ะแม่แม่ <laughs> เปลี่ยนสีเองไปเลยจ้า เดี๋ยวค่ะ ว่าย เดี๋ยวค่ะ เล่นดินแบบนี้แล้วน่ารัก ตุ้มปุ๊กอยู่ดูค่ะ แม่แม่ FC โอ้โห เต็มพิกัดไปเลยจ้า นี่ เป่าไปเลยจ้า นี่ โอ้โหพ่อจ๋าโดนเต็มๆค่ะ งานนี้ <laughs> เก่งลูกเก่ง เก่งมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีต้องโดนแรงๆนะลูก <laughs> ดูท่าค่ะแม่แม่กบน้อยเนาะ น้ำหนัก 20 กิโลนะคะ กบน้อยของเราค่ะแม่แม่
ไอ้คนกระเป๋าจิ้มหักที่กูกี่จิ้ม ก็ดูเลยกระเป๋าอยู่
เอ็งได้กระเป๋าลงไหมอ้วน
เอ๊ะ กระเป๋าคุณรถผมเส้นอะไร เส้นกู
นาน โอเคค่ะ แม่ๆ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ